ทุกคนมากๆเลยนะที่แบบมันเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับเรามากในการมี food support แล้วการหยิบจดหมายกันอะไรเงี้ยเราเห็นทีมงาน นักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานที่ถ่ายทำอะดีใจมากๆครับแต่ว่ามันก็จะมีบางวันที่แบบอาหารมันเหลือ
อ๋อ
ใช่มันเหลือแบบ เหลือ บางทีเหลือเยอะบางทีมันก็เน่าก่อนที่จะมาถึงมือทีมงานเราก็เลยแบบว่า ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยแบบประกาศออกไปว่าเราอาจจะงดรับไม่ มันบางทีมันอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้แต่ว่าเราตอนนั้นเราคิดได้อย่างนี้ครับว่า เพราะว่ามันก็มีเกี่ยวกับอาหารที่เหลือด้วยเราไม่อยากให้อุตสาหกรรมตรงนี้มันเป็นส่วนที่จะทำให้ อย่างน้อยสัตว์ที่ตายไปเราอยากให้กินเขาให้หมดให้มันค่าที่สุดแต่ว่าพอเราเห็นสัตว์ที่ตายไปมัน ก็ รู้สึกว่าถ้างั้นตัดดีกว่า
ก็แฟนคลับเข้าใจเนาะ
เข้าใจ
ยกตัวอย่างเช่นมันก็จะมีบางครั้งที่เป็นหมูหันมา อะไรเงี้ยแล้ว ระหว่างทางขนส่งจนกว่าเราจะมีโอกาสได้เข้าไปรับประทานมันก็ เสียแล้ว
มันเสียดายด้วย
ใช่มันเสียดายแล้วก็จริงทางแก้ว่าในอนาคตก็มีแหละ แต่ก็ชวนคิดถึงเพราะว่าทีม Food Support ก็ เหมือนให้กำลังใจเราและให้กำลังใจทีมงานด้วยอย่างกองก่อนที่ผมเคยถ่ายอะไรเงี้ยเขาก็เคยเขาพูดว่าเขาไม่เคยได้อะไรแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วทุกคนได้หยิบไปทำให้ ผมก็เล่นกับอาดาวเขาค่อนข้างที่จะปลื้ม
อืม
มากมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของ Food Support แต่ว่าในทางกลับกันก็เป็นข้อเสียที่ได้แจ้งไป เพราะฉะนั้นก็ในอนาคตถ้ามันมีแนวทางแก้อย่างที่ผมคิดมันก็ถ้าเกิดมาในรูปแบบ food truck มันก็จะไม่เสียของเพราะว่าอันนี้เป็นเหมือนร้านค้าอยู่แล้ว แต่ว่าก็ต้องไปจัดการเรื่องการจัดการกันให้ถูก มันก็จะ
แฟนคลับเขาไม่ได้รู้สึกว่าเสียน้ำใจอะไรเนาะเขาเข้าใจ
มี
ก็มี
ปัญหาที่เจอคือเสียใจด้วยแล้วก็
เสียใจด้วย
มีบางอย่างที่เราแจ้งออกไปกระทันหันเกินไปครับมันก็เลยส่งผลให้ว่าที่แบบ สั่งอะไรกับ ทีมการผลิตไว้แล้วอะครับ แล้วก็เราก็เลยแบบตอนแรกผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ก็เลยเฮ้ยทำยังไงดีเราเลยโทรประชุมกันสุดท้ายได้ข้อสรุปว่านั่นแหละเรายินดีจะรับตรงนี้เอาไว้แล้วก็เอาไปบริจาคให้ มูลนิธิต่างๆครับแล้วก็นั่นแหละคือ ส่วนนั้นเราก็ต้องบอกว่ามันก็พลาดเหมือนกันเราก็พลาดเหมือนกันตรงที่ว่า ไม่ได้คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้ว
มันจะเป็นตลอดไปไหมหรือว่า หรือแค่ช่วงระยะหนึ่งหรือยังไง
คือ ตลอดไป ใช่ตรงที่ไอ้ที่เอกสารที่ร่างเอาไว้นะครับก็จะเป็นตลอดผมรู้สึกว่า มันเป็นเวที่ดีแล้วแหละเพราะว่าทุกวันนี้ทรัพยากรมัน คนมันเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วทรัพยากรเรามันมีอยู่อย่างจำกัด นั่นแหละเราก็ นั่นแหละช่วยกันกินข้าวให้หมด
ถามเผื่อแฟนคลับถ้าอย่างนั้นถ้าอยากให้แบบน้ำใจหยิ่นวอร์จะให้อะไรเอ่ย
ให้แบบเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นยังไงอะไรยังไง
ใช่ใช่แบบ
ผมว่าก็
อันนี้ถามเผื่อ
ทำเพื่อนะทำ
โอ้โหผมรู้สึกว่าที่ให้มามันเกินแล้วอ่ะคือผมไม่ได้อยากได้อะไรจากทุกคนแล้วอ่ะที่ทุกคนทำให้ทั้งเนี่ยมาทุกวันเนี้ย คือมันเกินกว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้เยอะมากๆครับเราไม่เคยคาดหวังว่าจะต้องมีใครทำอะไรให้มาก่อนแค่ดูซีรีส์เราแล้วก็มีความสุขอ่ะแค่นั้นพอแล้วครับ
เป็นว่าก็คือให้ติดตามผลงาน
ครับ
ก็ติดตามก็มาจริงๆมา เนี่ยมาหากันเฉยๆแบบ แค่นี้ก็เพียงพอนะครับเพราะทุกครั้งออกอีเวนต์เขาก็มา แค่ยืน cheer up เราแค่นั้นก็ได้แล้ว
อีกอันหนึงค่ะหลายคนชมว่าทั้งคู่แบบหล่อขึ้นแบบเป็นหนุ่มเป็นร่างทองอย่างนี้เออรู้สึกไงบ้างคะอย่างหยิ่นก็คือแบบหล่อขึ้นเลย หล่อขึ้นแบบ เป็นหนุ่มขึ้นใช้คำนี้อ่ะ
จริงนะครับก็ยินดีครับแสดงว่า ยิ่งโตอาจจะยิ่งดูดีแล้วขอบคุณมากครับแต่ผมก็ยังสงสัยกับตัวเองอยู่
ว่า
ผมถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้น
หล่อ
ในโซเชียลเหมือนแซวว่าแบบถ่ายรูปไม่ขึ้น
คือในโซเชียลแซวก็ส่วนหนึ่งนะปล่อยให้เขาถกเถียงไปแต่ว่า
เราไม่หรอก
เรายอมรับ
ไม่แล้วคือผมว่าก็ผ่านๆไปแล้ว มันความบังเอิญมันอยู่ที่พอโซเชียลถกเถียงเสร็จปุ๊บ วันรุ่งขึ้นผมไปที่ร้านข้าวต้ม
เหตุการณ์เป็นยังไง
มีเหมือนคุณลุงมักเกิลครับคนหนึ่งกับเขาน่าจะมากับญาติมั้งครับซึ่งญาติผมไม่รู้ว่าเป็น แฟนๆหรืออะไรยังไงหรือเปล่าเขาก็มาขอถ่ายรูปปกติซึ่งโต๊ะเราห่างกันแค่นี้เองครับ เขาถ่ายรูปเสร็จไปปุ๊บเขาก็นั่งแล้วก็เกิดมีการพูดคุยแบบในละครเกิดขึ้น
ว่า
พูดคุยในละครหมายถึงว่าพูดคุยเสียงดัง
อ๋อ
ให้เราได้ยิน
เหมือนซีในละคร
ก็นั่งอยู่ปุ๊บปุ๊บแล้วเขาก็เพิ่งถ่ายรูปผมเสร็จไปหมาดๆเลยนะแล้วเขาก็บอกว่า ตัวจริงมันดูดีกว่าในรูปนะ แต่เขาไม่ได้พูดเขาไม่ได้พูดให้ผมฟังนะเขาคุยกัน
มันได้ยินมา
แล้วผมก็บังเอิญได้ยินแล้วก็ผ่านไปแต่เขาพูดต่ำๆประมาณ3 รอบ แล้วก็มีประโยคนึงบอกว่า ในรูป แบบดูไม่ได้ครึ่งอ่ะผมก็เลยเริ่มคิดแล้วไอ้นี่มันคำชมใช่ไหม มันชมกันใช่ไหม
น้อง
แล้วก็มันก็ไปบังเอิญตรงกับในโซเชียลดีก็ ถ้างั้นไว้โอกาสก็มาเจอตัวจริงกันก็ได้
อาจจะมีแบบว่าฟิตหุ่นร่างทองซิกแพคอย่างนี้ไหม
ก่อนหน้านี้ทำไปหมดแล้วนะครับมีทำร่างทองไปหมดแล้วแต่ว่าอาการป่วยทำให้ร่างทองลดลงหน่อย แต่พยายามเอากลับมาครับ
น้องหยิ่น ก็หล่อเอ้ยน้องวอก็หล่อขึ้นเหมือนเดิมเอ้ยหล่อขึ้นเหมือนกัน เราก็ดูกันรุ่นหล่อเออเป็นหนุ่ม
ครับ
30แล้วแหละ
สามแล้วสามได้
เห็นเขาว่าเป็นวัยที่แบบว่าจะเป็นดูดีมากๆเลยนะ เอ้าคุณดูแบบพระเอกซีรีส์เกาหลีก็จะเป็นแบบไปช่วงนี้นะมันจะแบบ
อวยละอวยละอวยแล้ว
รอครับ
จริงไหมจริงไหมเพจเกาหลีจริงไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับผมว่ามันไม่รู้อะไรการันตีอะมันพิสูจน์ไม่ได้อะฮะก็ นั่นแหละ
อันนี้เราเขินหรือยังไงฮะ
เราเขินหมดกล้อง
คือไม่รู้ข้อมูลนี้ว่ามันจะเป็นช่วงไหนมันจะดูดีสุดหรือว่าอะไรเพราะว่า30แล้วมันก็น่าจะต้อง
อ่า
แก่ขึ้นอะไรหรือเปล่า
รอ
ถามจริงแก
เออ
จบจบ
คือเราเป็นห่วงในเรื่องสุขภาพที่มันจะไม่มีแรงทำเหมือนวัยรุ่นแล้วมากกว่าครับว่าแบบว่า เราจะเตะบอลได้ ดีเท่าเดิมไหมเราจะ อดนอนได้เก่งเท่าเดิมไหม อะไรประมาณนี้มากกว่า
แล้ว
ปวดนู่นนี่นั่น
ดังกรอบแกรบยังดังกรอบแกรบ
ก๊อบแก๊บนี่เป็นตลอดนะตั้งแต่เด็กแล้วเราชอบหักกระดูกอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วฮะ แต่ว่ามีสุขภาพ เรื่องไม่ดีไหมยังไม่มีครับ ใช่ก็ ดีแล้วครับ
อ่ะ
มันปั้นบ่อยๆคนนั่งหลัง
ก็ ยังไม่มีปวดครับเพราะว่ามันเพลินดีเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เมื่อยอะไร
แต่ตัวจริงเราหล่อเหมือนกับใน
ในเรื่อง
ทีวีนี่เนาะ
ไหม
อืม
ตัวจริงเราหล่อไหม
ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของมุมมองของแต่ละคนน่ะ
อ่า
คือเราตัดสินเองไม่ได้บางทีมุมมองของคนนี้ก็อาจจะบอกว่า ไม่ได้ใช่ในอุดมคติของเขาบางที เราดูดี ในอุดมคติของคนอื่นนะครับมันอยู่ที่ตัวปัจเจกเลยฮะ ใช่
แล้วมุมมองของเราเองที่มองเรารู้สึกว่าหล่อไหม
หล่อไหม
ผมว่า
ดูหน้าดิดูไป
จะขิงแล้วอ่ะ
หล่อ
เออผมว่ากล้องดีผมว่ากล้องดี
ผมรอลุ้นคำตอบ
อ่า
กล้องดีมาก
จริงไหมจริงไหมจริงไหม่
ใช แล้วยินล่ะทำหน้าแบบนั้น
ทำไงครับเนี่ย
ต้องไป
หมดด้วยเหรอ
น่าสงสัย
อ่ะปิดท้ายแล้วพูดถึงแฟนคลับหน่อยหลายคนรอคอยการกลับมาของเราทั้งคู่ขอบคุณเขาหน่อยวันนี้ก็แค่บวงสรวงเข้ามากันเยอะมากมายเลยค่ะ
ครับก็วันนี้ขอบคุณแฟนๆมากจริงๆครับก็ทำให้เรานึกถึงเมื่อ2 ปีที่แล้วได้ไหม2 ปีไหม ประมาณ2ประมาณนั้นแหละเราก็เริ่มบวงสรวงกันที่นี่แล้วก็แฟนๆก็ยังคงมาให้กำลังใจเหมือนเดิมแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้ว่าก็ยังเหนียวแน่นนะครับขอบคุณกำลังใจมากก็ มันก็ยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นของโปรเจกต์ซีรีส์นี้แหละยังไงผมว่าตอนนี้ทีมงานทุกคนรวมถึงพวกเราด้วยก็ได้กำลังใจมากๆเลยเดี๋ยวจะไปลุยงานอย่างเต็มที่เลยครับ
จะทันไหมเพราะว่าละครกันยา ถ่ายทันไหม 40% ตอน on air ถ่ายทัน
ตามตามคิวที่วางไว้อะทันครับ
รัวไหม
ทันครับใช่ทัน on
แต่ต้องห้ามใครมีอุบัติเหตุห้ามใคร
ห้ามประมาณว่าห้ามป่วยห้ามพักห้ามอะไรเลยใช่ไหม
ป่วยห้าม ใช่โดยเราเนี่ยแหละห้าม ใช่ครับเดี๋ยว
ห้ามความแรงนะ
ห้ามกอบแก๊บ
โอเค
ค่ะ